อ่ะ มาใหม่นะคะ9ตัวหน้าสลอนกันเลย น่ารักจุดๆเลยครับไหนคนไหนคนไหนอยากย้ายบ้านคนไหนอยากย้ายบ้าน คนไหนคนไหนคนไหนคนนี้น่ารัก เอามาทางนี้มาทางนี้ เอามาทางนี้แล้วมาทางนี้เร็วๆค่ะ มาใหม่9ตัวนะ เฮ้ยน่ารักทุกตัวเลยน่ารักทุกตัวเลย เล่นกล้องนะคะทุกคนบ้ากล้อง ทุกคนบ้ากล้องมากมาย <laughs> มาทางนี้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 ค่ะ <laughs> อ่ะกุ๊ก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 ทางนี้อยู่ทางนี้กล้องอยู่นี่ ตุงตุงแช่ตึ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 งแช่อยู่นี่ค่ะ <laughs> คนไหน มาใหม่นะคะ9ตัว